สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel หรือเกมมากขึ้นไปผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Ragnarok Monster Card Collector
Have you any idea why?
เกมนี้ครับก็เป็นเกมที่ เรียกว่าเป็นเกมที่ออกแบบโดยคนไทยนะ แล้วก็ได้ IP Ragnarok มานะครับ จากค่าย Gravity นั่นเองนะครับ แล้วก็ทำการผลิตโดยสยามบอร์ดเกมนะครับผม เกมนี้จะเป็นเกมแนว Set Collection ครับ ที่เราจะต้องพยายามเก็บ monster ให้เป็นสีเดียวกันให้ได้ครับ แล้วก็ตอนหลังก็มาวัดว่าพลังของ monster สีของเราเนี่ยแกร่งกว่าคนอื่นหรือเปล่านะครับในช่วงตอนจบเกมครับ แต่ก็มีวิธีจบเกมที่นอกเหนือจากนั้นด้วยนะครับ ตัวเกมก็มีไม้ถึง2 variant เลยนะ ซึ่งจะมี variant item แล้วก็ variant ของสถานที่นะครับ แต่ผมขอพูดถึง variant ที่ผมชอบแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าตัวเกมเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม ผมขอยกตัวอย่างในกรณีที่เล่น 2-3 คนแล้วกันนะครับ ซึ่งเริ่มมาเนี่ยเราจะได้การ์ดในมือครับคนละ 4 ใบครับ แบบสุ่มนี่มันไม่สุ่มแล้วเนี่ยนะผมขอใหม่นะครับ ผมน่าจะสับไม่แตกเองนะครับ เพราะเวลาเล่นมันต้องเก็บการ์ดให้ได้สีเดียวกันไงมันเลยเวลาเก็บเลยไม่ค่อยกระจายอะไรประมาณนี้นี่คือสุ่มของแท้นะครับแล้วก็จะได้ item คนละอันนะครับ อันนี้ก็เป็นโมดูลนะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมว่าแนะนำไม่ใส่นะมันจะให้ action เนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้น มีจังหวะจะโคนที่แบบเฮ้ยใช้พลิกสถานการณ์ได้นะครับ ซึ่งสุ่มมานะครับ มันจะเป็น item เริ่มต้นจะมีรูปดาวอยู่นะครับ แล้วก็จะมีกอง item ทั่วไปนะครับที่จะไม่มีรูปดาวอยู่ตรงมุมขวาบนนะครับ ทุก item จะมาพร้อมกับ1 potion นะครับ ซึ่ง potion เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งเงื่อนไขชัยชนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถเก็บ potion ได้ครบ 3 อันที่สีเดียวกันก็ชนะนะครับ หรือ 4 อันสีต่างกันก็ชนะที่เดียวกัน แต่ว่าให้มันฟังดูเหมือนง่ายนะ แต่ไม่ง่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูเงื่อนไขการได้ item และ potion เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับเป้าหมายของเกมนี้ครับคือเราจะต้องเก็บการ์ดทั้ง 7 ใบนะครับ ซึ่งมัน maximum hand ของสำหรับเล่น 2-3 คนนะครับผม เมื่อเก็บครบ 7 ใบแล้วเป็นสีเดียวกันได้ทั้งหมดครับ เราก็จะชนะเกมครับ แต่ว่ามันจะมี variant สำหรับเกมเมอร์จริงจังนิดนึงด้วยก็คือว่ามันไม่ใช่เราจะชนะซะทีเดียว เราก็ต้องมาดูด้วยว่าพลังตรงนี้ของสีที่เราเล่นเนี่ยวัดกับคนอื่นเนี่ยเราจะชนะด้วยหรือเปล่านะครับ โดยที่ทุกคนเนี่ยพอจบเกมปุ๊บเขาก็โชว์การ์ดในมือแล้วเลือกเอาสีที่พลังเยอะที่สุดอะมาเพิ่มกับวัดกับทุกคนนะครับ ใครพลังเยอะสุดชนะเราอาจจะเก็บครบ 7 ใบก่อน แต่มันมีแต่ 1 2 3 1 2 3 อีกคนนึงไม่ 8 9 อะไรก็ไม่รู้แต่มีไม่ครบ 7อะแต่ว่าเขาก็สามารถที่จะชนะเราได้นะครับ เพราะนั้นก็ ระวังดีๆ <laughs> ไม่ใช่แบบรีบแล้วก็จบแล้วก็แพ้ก็ซวยไปนะครับมาดูวิธีเล่นกันดีกว่านะครับ ถึงตาเราจะเลือกทำ1 action นะครับ จากหลากหลาย action มากมาดูไปด้วยกันนะครับ อย่างแรกที่เราสามารถทำได้ครับ คือจั่วการ์ด1ใบ แบบสุ่มๆแบบนี้นะครับ อย่างที่2ที่เราสามารถทำได้ครับตาหนึ่งทำ1 action เท่านั้นนะ แต่นี้ผมจะบอกทุก action ที่เราสามารถทำได้นะครับ อย่างที่2คือจับ monster จากฝูง monster นั่นเองนะครับ ฝูง monster จะมี monster อยู่ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ เราจะต้องทิ้งการ์ดเพื่อทำการจับ monster นะครับ โดยที่ดู value บนมุมขวาบนว่าเรามี power เท่าไหร่ในการจับ monster นะครับ สมมุติว่า ผม ผมอยากเก็บสีฟ้าว่ะสีฟ้าดูมีอนาคตใช่ไหม7ละอ่ะผมทิ้ง โอ้โหไม่เป็นไรนะครับผมทิ้งใบนี้แล้วกันนะครับใบนี้คือ power 8 ทิ้งได้มากกว่า1ใบนะทิ้งใบไหนก็ได้แล้วแต่เลยนะครับแต่ผมขอเลือกแค่จะทิ้งใบเดียวครับนี่คือ power 8 นั่นเองเพราะถ้า power 8 เนี่ยผมจะสามารถจับ monster ได้ตาม power ที่ผมมีนะครับนั่นคือ 8 นั่นเองผมจับอะไรได้บ้างเนี่ยผมจับนี้6แล้วบวกอีก1เป็น7นะครับอีกอันนึง ไม่เป็นไรนะครับก็สูญเสียไปนะครับก็คือกลับจับได้มากสุดถึง8เลยนะครับแล้วมันก็จะเลื่อนครับ การ์ด item เนี่ยมันจะอยู่ระหว่างใบที่1กับใบที่2เสมอนะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราสามารถจับ monster คู่บนได้คู่เนี่ยใบคู่1คู่2เนี่ยนะครับอาจจะจับผสมกันเลยก็ได้เราจะได้ item ไปด้วยแล้วก็จะได้ potion ไปด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีคนได้ไปอ่ะมันก็จะจั่วใหม่ครับแล้วก็รวมถึงจั่ว potion จากถุงเนี่ย มา ใหม่ด้วยนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นวิธีการเก็บ potion เนาะนะครับก็คือเราต้องจับ monster ที่มันอยู่2ใบแรกได้เห็นไหมผมก็เลยมีสีฟ้ามากขึ้นแล้วนะครับผม action ต่อไปที่สามารถทำได้ครับคือการใช้ความสามารถของ monster ที่เรามีนะครับอย่างเช่นใบนี้ครับเขาบอกว่าเราใช้ใบนี้ผมขอใช้ใบนี้นะครับเราจะดู3ใบบนกองครับแล้วก็เลือก1ใบขึ้นมือ2ใบลงกองทิ้งกระเชิบชาร์ปนี่หูยเบอร์9โคตรโคตรฟลุกนะครับผมเลือกใบนี้ขึ้นมือครับ2ใบลงกองทิ้ง เห็นไหมตอนนี้ผมมีสีฟ้าเยอะแล้วครับถ้าผมมีสีฟ้าครบ7นี่ชนะเลยนะครับผม action ต่อไปที่สามารถทำได้นะครับก็คือใช้ item นั่นเองแต่ถ้า item มีรูปเครื่องหมายสายฟ้าเนี่ยหรือการ์ด action ที่มีรูปเครื่องหมายสายฟ้าอย่างนี้จะไม่นับเป็น action นะครับจะสามารถใช้ขัดนู่นนี่นั่นได้เช่นอันนี้เขาบอกว่ายกเลิกผลการ์ด monster 1ใบก็คือเวลาเขาใช้เอฟเฟกต์ของ monster เหมือนที่ผมใช้เมื่อกี้สามารถใช้ใบนี้เพื่อขัดเขาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีรูปสายฟ้าต้องใช้ action นะอันนี้เขาบอกว่าอะไรถ้าผมใช้ action นี้ครับผมจั่วการ์ด1ใบครับแล้วก็สุ่มหยิบการ์ด monster 1ใบจากกองทิ้งนะครับและใช้ความสามารถตัวนั้นแล้วก็ลงกองทิ้งผมก็จะสุ่ม เจิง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 ป๊าบคุณได้ใช้แล้ววะเนี่ยผู้เล่นเป้าหมาย เอาการ์ดที่มีหมายเลขสูงสุดในมือเข้ามาผมก็เอ้ยมึงเอาการ์ดเลขสูงสุดมาเขาก็จะเลือกการ์ดเลขสูงสุดมาให้ผมถ้ามันตรงสีฟ้านี่ก็โชคดีไปถ้าเป็นสีอื่นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาจับ monster ก็ได้นะครับเวลาใช้ item ครับตะแคงไว้ให้รู้ว่าใช้ไปแล้วนะครับซึ่งมันจะมีความสามารถของเบอร์6เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเราจะเอาการ์ด3ใบจากเนี้ยเข้ากองจั่วแล้วก็เปิดใหม่นะครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะตั้ง item ขึ้นมาได้ประมาณนี้เนาะ ก็เป็นความสามารถที่เอาไว้เล่นกับ item นะครับทำให้ item ใช้ได้ใหม่หรือว่าถ้าขี้เกียจเอามาใหม่ก็ไปเอา item เพิ่มก็ได้นะโดยการจับ2นี้บางทีเราอาจจะสีไม่ตรงอาจจะจับมาก่อนเพื่อจะเอา item เพื่อที่จะบางทีสามารถที่จะปิดเกมด้วย potion ได้หรือว่าเอามาใช้เพื่อพลิกสถานการณ์ได้นั่นเองนะครับเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราการ์ดครบ7ใบนะครับเราจะไม่สามารถมีการ์ดเพิ่มได้อีกแล้วนะถ้าเราใช้ action จั่วก็ไม่ได้จั่วนะครับเพราะนั้นก็ต้องแบบใช้ action จาก monster ให้มันทิ้งไปหรือว่าทิ้งเพื่อจับอะไรก็ว่าไปนะครับถ้าเกิดว่าเราจะต้องมีการ์ดเกิน7ใบก็ให้หยุด process ไว้ที่ตรงนั้นอย่างเช่นถ้าเรามี6เงี้ยเราต้องจั่ว2ใบก็จั่วแค่1ครับไม่สามารถที่จะจั่วมาให้เกินและเลือกทิ้งได้นี่ทำไม่ได้นะสำหรับเกมนี้นะครับเพราะนั้นก็ต้อง manage ดีๆนะครับผมหรือรอให้คนอื่นปิดเกมแล้วค่อยโชว์สีฟ้าอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เราอาจจะเยอะกว่าคนปิดเกมก็ได้แล้วก็จะชนะไปนะครับ นี่คือ Ragnarok Monster Card Collector นะครับเพราะจริงมันจะมีไอตัว โมดูล สถานที่ด้วยนะแต่ผมไม่ค่อยแนะนำแต่ถ้าชอบก็ใส่ได้ถ้าเกิดรู้สึกว่าอยากจะเพิ่มลูกเล่นอะไรเงี้ยซึ่งโมดูลสถานที่เนี่ยการ์ดแต่ละใบก็จะมีความสามารถเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นการ์ดเบอร์2นอกจากจะใช้ความสามารถของปกติมาได้แล้วเนี่ยยังสามารถที่จะแอบดูสถานที่คนอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะสถานที่มันจะเกี่ยวเนื่องจากการนับแต้มแบบนี้ก็จะนับ สีฟ้านับโปลิงสีชมพูนับสีเขียวนับสีดำยังสามารถที่จะสลับกันไปมาได้นะทำให้เขาอ่ะเฮ้ยเอ้ยกูต้องเปลี่ยนสีเล่นอะไรเงี้ยนะครับผมเนี่ยก็ ลองดูนะเผื่อสนใจนะครับนี่ก็ ทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นตัวผมดีกว่าครับว่าผมคิดไงเกมนี้บ้างครับกับ Ragnarok Monster Card Collector Monster Card Collector ครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ยื้อยุดฉุดกระชากได้อย่างสนุกสนานนะส่วนตัวเนี่ยผมชอบการเล่น2คนนะครับเพราะว่านอกจากเราจะต้องพยายามที่จะเก็บสีให้ครบของเราแล้ว power มันเยอะๆเนี่ยเรายังต้องขัดอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นหลายคนอาจจะเล่น4คน5คนเงี้ยนะครับมันเล่นได้กี่คนวะ4คนปะ เจอ6คนผมเล่นถึง6คนเลยป่ะเพื่อง่ายคือถ้าเกิดเราเล่นหลายคนนะครับ ผมรู้สึกว่าอารมณ์ขัดกันมันน้อยไปเราจะรู้สึกว่าเราจะโฟกัสตัวเองอ่ะกูไม่สนหรอกว่าใครจะเก็บได้ใกล้เท่าไหร่แล้วหรือไม่จำเป็นต้องไปนั่งนับไม่นั่งสังเกตว่าเขาเล่นสีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่พยายามเอาสีของเราให้ครบกลายว่าผมรู้สึกว่า feeling มันหายไปอ่ะมันกลายเป็นแบบว่าเหมือนดวงอ่ะเหมือนแบบว่าเฮ้ยถ้าเราฟลุกมือแรกมาได้สีตรงๆกันเราก็แค่จับอะไรนิดหน่อยแล้วถ้าเกิดฟลุกอีกที่แบบว่าตรงฝูง monster แม่งเป็นสีนั้นที่เราเล่นพอดีอะไรเงี้ยมันก็สามารถทำให้เกิดการจบได้ภายใน5นาทีเลยนะซึ่งมันมีเกมแบบนี้ก็ครึ่งๆเลยนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เกิดการยื้อยุดฉุดกระชากเกิดขึ้นในเกมนี้จะ โอ้โหแบบพราวออกมาเลยนะเรียกว่ากระโดดมาเลยความสนุกนี่มันมากนะครับก็แนะนำให้เล่น2คนนะครับลองดูนะครับแต่2คนก็ยังมีปัญหานะถ้าเกิดว่าแบบมือแรกมาแล้วเราเล่นอันนี้แล้วก็แบบว่ากอง monster ออกมาแล้วตรงกับสีในมือเราเนี่ยจบโคตรไวจบไปใน5นาทีก็มามีมาแล้วนะจู่ๆครบ7เอ้าจบเอ้าเอาครบสีแล้วเหรออะไรเงี้ยนะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยนะว่าเฮ้ยเรามี item หรือมีการ์ดอะไรที่จะไปขัดเขาไหมนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันอึดอัดนิดนึงก็คือเรื่องของ text ครับที่แม่งยาวอ่ะยาวมากเลยเพราะจริงตัวนี้เทคไม่ยาวแล้วความสามารถไม่ได้ยาวขนาดนั้นแต่เนื่องจากว่าพอเล่นกับการ์ด item เนี่ยมันจะมีความสามารถเพิ่มเติมเข้ามาครับก็อาจจะทำให้ผู้เล่นใหม่รู้สึก overwhelming นะรู้สึกว่าเฮ้ยข้อมูลเยอะขี้เกียจอ่านนะเอาจริงเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เล่นรอบแรกอาจจะไม่ค่อยสนุกนะถ้าคุณเล่นรอบแรกแล้วคุณรู้สึกว่าอีอย่างว่ามันปกติครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณชินกับความสามารถของการ์ดทุกใบซึ่งการ์ดทุกใบมันก็จะมีเลข1ถึง9แล้วก็แต่ละเลขเนี่ยจะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันคือเลข1ก็จะเป็นความสามารถเดียวกันหมดเลยเลข2เดียวกันเลข3เดียวกันเลข4เดียวกันพอคุณชินแล้วว่าเฮ้ยเลขไหนเป็นความสามารถอะไรเนี่ยโหเล่นได้อย่างสนุกเลยครับคุณจะรู้ว่าเฮ้ยอันนี้กูขัดได้นะอะไรเงี้ยเพราะว่าพอเล่นครั้งแรกเราจะรู้สึกว่ากูไม่รู้จะขัดใครยังไงเลยเพราะว่าขี้เกียจมานั่งอ่านการ์ดอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเขียนยาวนะครับรู้สึกว่าถ้าทำเป็นสัญลักษณ์ที่มันดู make sense มันอาจจะแบบแค่อย่างน้อย remind เรา remind ว่าเอ้ยเบอร์2มันคือนี้นะเรามองปรึ๊ดเดียวก็รู้เลยหรือมีทั้งสัญลักษณ์ทั้งเทคหรือมีแค่สัญลักษณ์บนการ์ดแล้วเทคไปอยู่ที่คู่มือก็ได้นะครับเพราะว่าเอาจริงมันทำให้เรื่องการมองการ์ดการมองปรื๊ดเดียวการมองแล้วเราจำได้ว่าที่เราเคยใช้เนี่ยมันคืออะไรเงี้ยมันจะช่วยทำให้ เล่นคล่องได้ไวขึ้นนะเล่นคล่องได้ไวขึ้นนี่ความเห็นส่วนตัวนะครับผมถ้าเป็นดีไซน์งั้นผมรู้สึกว่ามันน่าจะดีกว่านี้นะครับก็ทำให้การเล่นครั้งแรกของหลายๆคนเนี่ยมักจะลืมที่จะใช้ความสามารถการ์ดมักจะแบบว่าแค่เก็บสีอ่ะแล้วดู power แล้วก็จับ monster แต่ไม่สนใจเลยว่าความสามารถการ์ดทำอะไรได้นะครับ การใส่ module item ผมชอบมากๆโคตรชอบเลยมันทำให้เหตุผลในการจับสีอื่นมันมีมาไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยโฟกัสแต่จับแต่สีของเราแล้วก็เกมจบ5นาทีจบอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แต่ว่ามันจะมีจังหวะที่เฮ้ยโอเคเราจับนี้มาก่อนนะเพราะว่าเฮ้ยความสามารถมันก็ดีนะครับเดี๋ยวเอามาใช้จั่ว2เนี้ยเผื่อเราจะได้การ์ดใบนี้นี้เผื่อแบบมันไม่มีสีของเราเงี้ยหรืออาจจะมีแต่ว่าเฮ้ย item นี้มันดีมากเลยนะมันเอามาทำให้เราขัดนู่นขัดนี่แล้วอาจจะทำให้เราเนี่ยหรือ potion สีมันตรงอะไรเงี้ยเนาะสมมติเรามี potion สีม่วงอยู่แล้วเห็น potion สีม่วงกันอะไรเงี้ยนะครับก็การใส่ item เนี่ยมันทำให้ decision making มันดีมากยิ่งขึ้นมันไม่ใช่แบบมีอยู่ choice เดียวที่จะหาแต่การ์ดสีของเราแต่ว่าจะมี choice อื่นให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำด้วยนะครับเรื่องของการใช้การ์ดสีอื่นอะไรเงี้ยผมชอบมากๆนะคือต่อให้เราไม่ได้สีของเราก็ตามเนี่ยเราก็สามารถใช้ความสามารถของมันได้นะครับแต่อย่างที่บอกไปคนเล่นใหม่เนี่ยแทบไม่สนความสามารถเลยแทบจะทิ้งแล้วก็จับอย่างเดียวทิ้งก็จับอย่างเดียวนะครับก็ลองเล่นดูสำหรับใครที่เล่นครั้งแรกแล้วไม่ค่อยสนใจบอกเลยว่าความสนุกมันอยู่ตรงนี้เยอะมากๆเลยก็แอบน่าเสียดายที่เขาไม่ได้ทำเป็นสัญลักษณ์อ่ะเขาดันเขียนมาตรงๆเลยมันทำให้ต่อให้เราเจอการ์ดใบหนึ่งอีกทีมันก็ไม่ไหวที่เราจะต้องไปอ่านอ่ะเพราะว่าบางทีแบบแต่ถ้าเป็นสัญลักษณ์เนาะบางทีเราเจอการ์ดใบหนึ่งอีกทีที่เราเคยใช้เราอาจจะจำมันได้ง่ายกว่าเยอะมากเลยนะครับก็นี่คือ Ragnarok Monster Card Collector นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมเล่นกับแฟนดวลกันโคตรมันโคตรมันแต่ก็ต้องบอกว่ามันมีบางจังหวะจริงๆที่มันทำให้ แป๊บเดียวจบเพราะว่าทุกอย่างมันเอื้อเหลือเกินมือแรกได้สีครบและตลาดแม่งก็สีเดียวกันอีกอะไรเงี้ยโอ้โหกลายเป็นว่าจบไวมากเลยนะครับแล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในจังหวะยื้อฉุดกระชากนะเป็นอีกเกมหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมสนุกมากนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับใครที่เป็นแฟน Ragnarok ก็น่าจะฟินกับเกมนี้ได้ไม่ยากเลยนอกจากระบบที่ยังสนุกเพลิดเพลินแล้วนะครับก็ยังจะมี artwork ที่เป็น original ด้วยคือแบบน่ารักอ่ะผมชอบมากเลยดูดิ น่ารักมากนะครับ monster นี่ยกกันมาเต็มเลย <laughs> ยกกันมาแทบจะครบเลยนะครับผมก็ขอบคุณที่ตามชมครับก็ขอขอบคุณเกมนี้จากสยามบอร์ดเกมด้วยนะครับผมที่จัดจำหน่ายเกมนี้นะครับผมก็ใครที่อยากได้ก็ลองไปหาตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปหรือทักทางสยามบอร์ดเกมไปโดยตรงก็ได้นะครับสำหรับ Monster Card Collector Ragnarok นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆเนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้